ชัยชนะของอาร์เซนอลที่เหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเป็นชัยชนะที่มีความหมายมากกว่า สาม คะแนนมากกว่าการลุ้นแชมป์ครับเพราะว่ามันทำให้เกิดวันวันหนึ่งขึ้นมาครับนั่นก็คือวันเซนต์ท็อตเทอริงแฮมครับ วันเซนต์ท็อตเทอริงแฮมนะฮะโอ้โหภาษาอังกฤษเนี่ยฟังแล้วมันดูยากครับผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยง่ายๆครับเป็นวันใต้เท้าครับนะฮะเป็นวันที่ confirm แล้วว่าอาร์เซนอลจะมีคะแนนเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์ในฤดูกาลนั้นๆแน่ๆครับเขาก็เลยตั้งเป็นวันเซนต์ท็อตเทอริงแฮมให้นะครับแฟนอาร์เซนอลนี่เขาแสบจริงๆนั่นเองนะครับและแน่นอนครับชัยชนะล่าสุดที่อาร์เซนอลบุกไป ทุบท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงคาถิ่นนะครับสามประตูต่อสองนะครับซึ่งก็ถือว่าโอ้โหกว่าจะเอาตัวรอดได้สามคะแนนมาเนี่ยปาดเหงื่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ทำสำเร็จนะครับมันเลยทำให้เกิดวันนี้ครับเพราะว่ามันทำให้แต้มระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์ขาดแล้วในฤดูกาลนี้นั่นเองการันตีแน่นอนแล้วว่าอาร์เซนอลจะอยู่อันดับเหนือกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับโดยตอนนี้อาร์เซนอลอยู่อันดับหนึ่งนะครับมีแปดสิบคะแนนครับขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับที่ห้ามีหกสิบคะแนนห่างกันทั้งหมดยี่สิบแต้มแต่ว่าสเปอร์มีเกมอยู่ในมืออีกแค่ห้าเกมทำเต็มที่นะครับชนะรวดทั้งห้าเกมนี้ก็ไม่แซงอาร์เซนอลครับมันเลยทำให้เมื่อ คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมากลายเป็นวันเซนต์ท็อตเทอริงแฮมนั่นเองครับ